ประวัติพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ หรือ พระครูพิสิทธิ์อรรถการ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เดิมชื่อคล้ายศรีนิน บิดาชื่ออิน มารดาชื่อเหนียว เกิดที่บ้านทุ่งราด ตำบลช้างกลาง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเกิดเมื่อวันอังคาร ขึ้นสิบค่ำเดือนสี่ ปีจอ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เมื่อยังเยาว์ พ่อท่านคล้ายได้ศึกษาวิชาเลข ศึกษาอักษรสมัย ทั้งไทยและขอม ท่านมีนิสัยอ่อนโยนพูดจาไพเราะ เมื่ออายุได้สิบห้าปี ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญในชีวิต คือท่านไปช่วยญาติตัดต้นไม้ ถางป่า ถางไร่ ที่จังหวัดกระบี่ บังเอิญในครั้งนั้น ท่านได้ถูกต้นไม้ที่ญาติของท่านตัด ล้มลงมาทับเท้าของท่าน จนทำให้กระดูกแตกละเอียด ท่านก็ได้แสดงถึงความเด็ดเดี่ยว โดยใช้มีดปาดตาล ตัดเท้าช่วงนั้นออก และนั่นก็ทำให้ท่านต้องใส่ปลอกเท้าไม้ไผ่ตลอดชีวิตของท่าน ส่วนวิธีการทำปลอกเท้าไม้ไผ่ของท่านนั้น ท่านจะสั่งให้ลูกศิษย์ไปตัดไม้ไผ่มาให้ ซึ่งไม้ไผ่ที่จะใช้นั้น จะต้องเป็นต้นที่หันลำไผ่ไปยังทิศตะวันออก จากนั้นท่านก็จะนำมาทำให้เป็นปลอกเท้าตามขั้นตอนของท่านเอง วันที่ สามสิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด เมื่อท่านอายุได้ประมาณ สิบหก ปี ก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดจันดี หรือวัดทุ่งปอนในปัจจุบัน โดยมีพระอธิการจันทร์เจ้าอาวาสณขณะนั้นเป็นผู้บรรพชาให้ ต่อมาเมื่ออายุประมาณ ยี่สิบ ปี ท่านได้เข้าอุปสมบทณวัดวังม่วง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับฉายาว่าจันทสุวรรณโน โดยมีพระครูกาย คงคสุวรรณโน เจ้าอาวาสวัดหาดสูงเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากที่ท่านได้อุปสมบทแล้ว ก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดจันดี ในระหว่างนี้ พ่อท่านคล้ายก็ได้ศึกษาพระอภิธรรม วิปัสสนากรรมฐาน และบาลีจากสำนักต่างๆมากมาย ณสถานีรถไฟจันดี ในตลาดจันดี ตำบลจันดี อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เวลานั้น จวนเจียนที่รถไฟจะต้องเคลื่อนขบวนออกจากสถานี เพื่อเดินทางมุ่งหน้าต่อไปยังกรุงเทพมหานคร รอสักครู่ ให้เด็กมันกลับไปเอาสังฆติอยู่ เสียงจากพระภิกษุชราร่างเล็ก ได้เอ่ยขึ้นเพื่อบอกกับนายสถานี แต่ในขณะนั้น เวลาใกล้สิบเอ็ดโมงเต็มที นายสถานีก็ไม่อาจจะปล่อยให้ทอดเวลาออกไปได้มากกว่านี้ จึงจำเป็นต้องสั่งให้รถไฟ เคลื่อนขบวนออกจากสถานี ขณะนั้นเอง ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้เล่าว่า ภิกษุชรารูปนั้น ได้ยกเท้าขึ้นเหยียบกับบันไดรถไฟ ส่งผลให้รถไฟขบวนนั้น ไม่สามารถเคลื่อนขบวนออกจากสถานีได้ แม้จะเดินเครื่องเต็มกำลังแล้วก็ตาม แล้วเรื่องเล่าเรื่องนี้ ก็กลายมาเป็นตำนานของคนจันดี และเป็นหนึ่งในเรื่องราวปาฏิหาริย์ ที่เล่ากันปากต่อปากมาจนถึงปัจจุบัน พระภิกษุรูปนั้น ผู้คนต่างรู้จักในนาม พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ หรือ พระครูพิสิทธิ์อรรถการ จันทสุวรรณโน อดีตเจ้าอาวาสวัดสวนขัน และวัดพระธาตุน้อย เหล่าศิษยานุศิษย์และประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธา ถึงความศักดิ์สิทธิ์วาจาของพ่อท่านคล้าย ว่าท่าน พูดอย่างไร ก็มักจะเป็นอย่างนั้นเสมอ เวลาที่พูดจากับใคร ท่านจะพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา พ่อท่านคล้าย มักจะให้พรกับทุกคนว่า ขอให้เป็นสุขเป็นสุข เพราะผู้ที่ถูกท่านตำหนิ ล้วนพบแต่ความวิบัติทุกราย ผู้ที่เคารพนับถือท่าน ต่างก็พากันกลัวคำตำหนิของท่าน คนส่วนมาก จึงหวังที่จะได้รับคำอวยพร เพราะคำเหล่านั้นเปรียบเสมือนดังคำพยากรณ์ที่แม่นยำ ทั้งในทางที่ดีและทางที่ไม่ดี คนที่ไปนมัสการพ่อท่านคล้ายนั้น บ้างหวังที่จะได้รับคำอวยพร บ้างก็หวังที่จะได้วัตถุมงคล บ้างก็ขอน้ำมนต์ ชานหมาก แหวน ผ้ายัน เหรียญ รูปหล่อ รูปพิมพ์ ซึ่งพ่อท่านคล้ายก็ได้เมตตาให้กับทุกคน ยิ่งชานหมากของท่าน หากใครได้รับจากมือท่านโดยตรง เป็นต้องหวงแหนอย่างถึงที่สุด วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ตรงกับวันแรมเก้าค่ำ เดือน สิบสอง ปีจอ พ่อท่านคล้ายจะต้องเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์ เนื่องในงานพุทธาภิเษก ที่คณะพุทธบริษัทจังหวัดนั้นนิมนต์ไว้ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันเดินทาง คณะศิษย์เห็นว่าพ่อท่านอาพาธอย่างกระทันหัน จึงนิมนต์พ่อท่าน ขึ้นรถด่วนเข้ากรุงเทพ พอถึงกรุงเทพในวันรุ่งขึ้น ก็ได้นำพ่อท่านเข้าโรงพยาบาลพระมงกุฎในวันนั้น แพทย์ได้พยายามรักษาอย่างเต็มความสามารถ เป็นเวลาทั้งสิ้น สิบสี่ วัน อาการของท่านมีแต่ทรงกับทรุด ขันถึงวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาที พ่อท่านคล้ายได้มรณภาพลงด้วยอาการสงบ รวมอายุได้ เก้าสิบหก ปี เมื่อบำเพ็ญกุศลครบร้อยวันแล้ว จึงได้บรรจุสรีระของท่านไว้ในโลงแก้ว ประดิษฐานอยู่ในองค์พระเจดีย์ ที่วัดพระธาตุน้อยจนถึงปัจจุบัน